หกโมงสิบนาทีวันนี้นะครับหน้าตาชั่งในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับก็ยังเหลืออีกประมาณสองคนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสรุปหน้าตาชั่งให้ได้ทราบกันนะครับผมวันนี้ก็ชกเวลาเดิมนะครับบ่ายสามโมงตรงทางช่องเก้านะครับใครที่สะดวกมาเวทีก็มาที่เวทีมวยจิตรนนท์หยกขาวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับผมแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับพรุ่งนี้มวยดีวิถีไทยจะมาเร็วกว่าเดิมนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับมาสิบโมงตรงนะครับเนื่องจากมีถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลก็เลยขยับการแข่งขันมวยไทยของเราห้ายกเนี่ยขยับมาเป็น สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้านะครับก็จะชั่งน้ำหนักเย็นวันนี้เลยนะครับสำหรับมวยวันพรุ่งนี้นะครับเปิดหัวด้วยฟ้าฟ้าลิขิตนะครับศิษย์หนุ่มน้อยนะครับหนึ่งร้อยแปดนะครับก็มาผ่านสบายนะครับเพชรทองอ่านเชียงรายนะครับผมก็มาลด หนึ่งจุดแปด นะครับผมก็มาสอบลดไปชุดหนึ่งตอนนี้ หกโมงสิบนาทีเพิ่งชั่งเมื่อสักครู่นี้ก็เหลืออีกจุดแปดดูว่าลดเหนื่อยลดนานนะครับแถมการเตรียมตัวดูเป็นรองด้วยนะคู่นี้ผมชอบฟ้าลิขิตนะครับซื้อลูกหัวจิตหัวใจซื้อวงในเหนียวแน่นนะครับแล้วก็มีฝีมือด้วยนะครับ ส่วนคู่ที่สองยูโรฉลามศึกมวยไทยครับเจอกับสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับผมหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับยูโรเนี่ยจะดูเป็นทรงกว่าหน่อยนะแต่วันนี้มาแทนด้วยแล้วก็มาลดไปจุดหกด้วยสมิงเดชนะครับก็ล่าสุดชนะแบบโอ้โหสะใจแฟนมวยเลยโดนนับมาแล้วก็มาพลิกชนะได้นะวันนี้ผมซื้อหัวจิตหัวใจสมิงเดชนะครับแพ้ชนะไม่รู้แต่แต่บู๊สู้ห้ายกแน่นอนนะครับส่วนคู่ที่สามมาเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับมาหนึ่งร้อยสิบห้าพอดีมาเหสวนมาลดไปประมาณจุดเจ็ดนะครับลดชุดเดียวผ่าน มาเฟืองก็เตะขาต่อยหมัดนะครับทีมงานเกียรติทรงฤทธิ์ก็แน่นอนอยู่แล้วแข็งแกร่งแข็งแรงส่วนมเหสวนก็อยู่กับพี่หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่เช่นเดียวกับฟ้าลิขิตนะครับ ฝีมือดีเหมือนกันแล้วก็มีเพิ่มเติมคือเป็นมวยเข่าอาชีพนะครับผมก็คู่นี้เนี่ยผมมองว่าถ้าต้นๆมาเฟืองกดไม่หล่นเนี่ยไปปลายมเหสวนผมมองว่าดูดีกว่าเลยนะคู่นี้ผมชอบมเหสวนนะครับผมก็ลุ้นดักบวกศอกดักต่อยนะดูแม่นกว่าส่วนคู่เอกนะครับเพชรแปดริ้วกับฉมวกเพชรนะครับเพชรแปดริ้วสุจิบะหมี่เกี๊ยวก็ไม่ได้มาชั่งนะครับมาเข้าเวรแทนกับทันหันนะก็ไปปล่อยมาชกกับฉมวกเพชรเลยพอมาดูเรื่องน้ำหนักเรื่องแรงปะทะเนี่ยเพชรแปดริ้วก็ชกหนึ่งร้อยยี่สิบต้นๆเท่านั้นเองนะวันนี้ก็มาเจอกับฉมวกเพชรที่ชกหนึ่งร้อยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนี่โอ้โหแรงปะทะฉมวกเพชรดีกว่าแน่นะครับรวมไปถึงการเต็มตัวด้วยนะครับคู่นี้ผมชอบฉมวกเพชรอยู่แล้วส่วนสี่คู่หลังนะครับเจริญทรัพย์นะครับสิทธนายเคเจอกับฉลามชนนะครับก็ฉลามชนจะได้เปรียบหน่อยนะครับในเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับแล้วก็ได้ความใหญ่ด้วยวันนี้มาลดจุดสี่ดูว่าเนื้อตัวดูดีกว่าเจริญทรัพย์อยู่หน่อยนะครับ ก็ชอบฉลามชนส่วนคู่ที่หกสิงห์ปืนใหญ่กับยุทธการนะครับยุทธการจะได้ใหญ่นะครับสิงห์ปืนใหญ่นี่ก็จะได้ลูกบูลูกสู้นะครับหรือว่าเพชรแท้โรงเรียนกีฬาโคราชเดิมนะฝีมือสมองมวยดีก็ซื้อการเต็มตัวไปนะครับการเต็มตัวดีกว่านะครับยุทธการมาแทนรวมไปถึงว่าสิงห์ปืนใหญ่ก็อยู่ค่ายทหารด้วย เช่นเดียวกับเพชรธงชัยนะครับก็อยู่มีสักวันเช่นเดียวกับสิงห์ปืนใหญ่นะครับก็เจอกับบุญชัยตองขาวเชียงใหม่นะครับบุญชัยก็ช่วงหลังจะชกอยู่แถว ที่เชียงใหม่ซะมากกว่านะครับก็ชกปล่อยๆนะครับวันนี้มาชกแบบทำน้ำหนักเจอกับเพชรธงชัยผมมองว่าเรื่องแรงเรื่องการปะทะนี่ผมมองว่าเพชรธงชัยบทเบียดดีกว่านะถึงว่าจะเล็กกว่าหน่อยนะแต่ผมก็ยังชอบเพชรธงชัยนะซื้อหัวจิตหัวใจไปแล้วก็คู่แปดบิลาดินต่อสองปอนด์ให้กับอสูรน้อยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับก็มาผ่านสบายทั้งคู่บิลาดินก็ลดไปชุดเดียวไม่มีปัญหาเลยนะครับบิลาดินจะได้เรื่องฝีมือหลักเหลี่ยมนะครับอสูรน้อยจะได้เรื่องลูกบูลูกสู้คู่นี้ผมมองว่าน่าลุ้นอสูรน้อยดีกว่าวันนี้สองปอนด์น่าจะมีผลแล้วก็เรื่องหัวจิตหัวใจผมว่าอสูรน้อยไม่มีเป็นรองใครแน่นอนนะครับฝากไว้แปดคู่วันนี้นะครับชอบฟ้าลิขิตชอบสมิงเดชชอบมเหสวนชอบฉมวกเพชรชอบฉลามชนชอบสิงห์ปืนใหญ่ชอบเพชรธงชัยแล้วก็อสูรน้อยนะครับแปดคู่วันนี้ใครรักแล้วชอบก็ตามเชียร์กันมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นหน้าตาชั่งของผมที่ดูมาตั้งแต่ช่วงตีห้านะครับผมก็เดี๋ยวใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้นะครับผมใน YouTube Muaythai สองพัน นะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ